งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้า สวัสดีคุณประกรณ์ มาทำอะไร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงพามาเก็บผักตั๊กแตนจ้ะคุณ
กำลังออก
อาเก็บคุณประกรณ์เก็บพี่เทิงพี่มองไปยืนพี่
กำลังแตก ยอด
ใช่
นี่ยอดงามๆพอดี
โอ้ยอดงามๆอาเก็บ
กำลังออก
หมดแล้วว่าสองยอดนะ
เออ
เอาพี่มุมนี่ นี่
มันบ่แตกเป็นกลุ่มใหญ่
เหมือนทันได้ออกหลาย
เออนี่เดี๋ยวมันกำลังเริ่มจอออกนี่เด้
อืม นี่นี่ นี่ อืมค่ะ
นี่นี่นี่น้อยๆหาก็ออกน้อยๆแน่
เออเราพอดีกิน
ๆนี่ดิ
เออมา
โอ้นี่เป็นกลุ่มเลย
นี่แม่นหมดเลย
ตรงนี้แม่นเลยนี่
งามเด็ดนั่นรถนะเด็ดรถนะเด็ดเด็ดเร็วๆอะนะ เออ วาลา จอบหยัง
จอบจ้านซอกบ่เห็น
โอ้ย คือว่าเด็ดหักตบว่ะคือเด็ดทานั่นเด็ดทานี่นะนี่นะนี่นี่เด็ดจังสี่แป๊บจังสี่
แม่นบ่ ครับทีเดี
เอออะ เด็ดนี่หยังนี่เด็ดบ่เป็นนี่บ่เอาบ่ยอดกับงามๆนี่นี่
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยเนาะ
ถ้าบ่เบิ่งคักก็บ่เห็น
เด็ด
พี่น้อง
กำหนึงละบึดเดียวหนึงเนาะ
เออนี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่
เออเอา
โอ้สิไหลลง <laughs> ก้อย
ระวังเด้อมัน
เด็ดเอาเนี่ยเจ้า
มันอิหยังก็เขาห้องมันสั้นเลย
เออค่อย
นี่จ้ะนี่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 เด้อนี่นี่ไผยังบ่ทันได้เคยเห็นจ้ะ
กำลังเริ่มแตกออกโอ้พี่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 
แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บคืออัน ผักกระถินบ้านเฮาอะ เอาไปผัดเอาไปหยังกินได้หลายอย่างหลายเมนูจ้ะแซ่บแซ่บกรอบดีจ้ะ นี่
พี่ว่า
หลายหลายอาโซ่นะอยู่มือน่ะ
มันกำลังน้อยๆขึ้น
อืมอ่ะโซ่นี่สิ
เนี่ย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 
นี่มันกำลังขึ้นจ้ะยุงสิล่ะ งามๆนี่ ไป เก็บไปเดียวกันอันได้หลายแล้วเนาะ มันอันนี้ได้เท่า
นี่เบิดอีกเนี่ยเบิดอีก
นี่ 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 โอ้กำลังงามขึ้นเนาะ
ใช่ละยอดนี่บ่เห็น
นี่นี่นี่ยอดนี่นี่ เออนั่นละ
โอ้ยลี่อยู่ในคนเว้ย
<laughs> หญ้าท่วมเพิ่นน่ะนะตอนนี้จักหน่อยเพิ่นก็
โอ้ มันยอดน้อยอยู่
เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิท่วมหญ้าเลยเนาะอันต้นอันนี้
เออนี่เด็น้อยๆนี่นี่น้อยโพดนี่
คันแตกออกละ สิท่วมหญ้าเลยเด้อจ้ะอันนี้ คันแตกออกละท่วมหญ้าเลย นี่ นี่ค่ะ นี่ พุ่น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 ข้างหน้าพุ่นเป็นพุ่มงามเลยพี่
เดี๋ยว
ระวังลื่นระวังลื่นนี่ นี่ค่ะ ผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่ลุ่มเด้อจ้ะมันเลยไกลแน่หั่นเด้
อืม
ยอดเดียววะ
เออมียอดเดียว
ไป นี่ จะเป็นสายไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ หาไปเรื่อยๆเป็นสายเลย
ตรงนี้มันกำลัง
เป็นพุ่มเจอเป็นพุ่มฮะ นี่นี่พ่อเอาเทิงเลยพ่อ นี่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 โอ้งามๆ
โอ้ กำลังแตกออกเป็นกลุ่ม
ยกขึ้นสูงมันบ่เห็น ให้เย็ดเนี่ยยัดเด็ดยาวหลาย <laughs> เอาพิษเราเถียง
โอ้
นี่นี่ยอดนี่ เออ โอ้งามเลยกลุ่มนี้เนาะ
เออ
คุณน่ะ มันสั้นเด้อจ้ะผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่ลุ่ม
โอ้ได้หลาย
โชว์
ได้หลายยอดเติบอยู่นี่
นี่ สวยงามจ้ะ
หลายชอบเลยชอบเลย
นี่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 เต็มเลยคุณน่ะงามงามว่ะระวังลื่น ระวัง พี่เทิงพี่ก็มีค่อยๆเด้องามเด้องามว่ะ ค่อยๆไปลุ่มพุ่นเลยนะพอม ค่อยๆนั่งลง
โอ้ไกล
พูนพูนเข่าพูนเต็มไปข้างหน้าพูน
เออ
เอออยู่ลุ่มมันล่ะเจ้าน่ะ เออเอาเด้อ งาม ปาด พี่ เทิงนี่เทิงนี่เทิงนี่
มีแต่ยอด
เออสองอันเด้สองยอดดิ
เออ
ยอดนี้บักอวบเลย นี่ นี่ ยอด เออ โอ้สีสวยมากค่ะ
โอ้พี่พี่พี่ยาวมายาวมา
นี่ยาวไปเลย ยาวไปเลยยาวไปเลยลูกพี่ ได้กินผักตั๊กแตนก่อนหมู่ปีนี้ เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ทันออกส่วนมากเพิ่นบ่มา
อยู่มุมเทิง
อ่ะอ่ะเถอะ นี่นี่พี่เต็มเลยพี่ โอ้พี่เทิงพี่เป็นเงาบักใหญ่เถอะ พี่เอาเก็บ
ยืนยากๆเลย
ยืนยากๆแล้วมันค่อยไปเบิด โอ้พี่ขอบเทิงพี่เต็มเลย
พี่
เออ กล้องก็บ่ถือกันกับอันผัก พาไปเบิ่งผักหลายเด้เออ
เออ
พาไปเหลียวเบิ่งผัก อันนี้แม่นยอดบ่นี่พ่อสองสามนี่ได้เอาเบิด
เออนี่เด้นี่
แม่นนี่นี่ก็แม่นนี่
เออนี่
เออ นี่นี่ก็แม่นสองอัน
กันดีวะ
เอออันนี้ห่างกันน่ะเออ
ต้องกันได้ไหม
นี่นี่นี่
เออ
โอ้มันหักบ่ อันนี้โอนกำลังขึ้นบ่เอาดอก พี่พี่เทิงพี่พี่
ได้
พี่พี่ พี่พี่พี่งามเต็มไปหมดพี่อู้คุณแม่นหมดพุ่นพุ่น แม่นหมดเอ้า บอกมึงเอาให้เมิดแม่นี่แม่
ใส่
นี่นี่ไอ้ละยกมือน่ะเออน่ะ อันแม่ นี่แม่เออตั๊กแตน
จับแม่โอ้ <laughs> บ่แม่นหญ้า
<laughs> อู้อันนี้คืองามแท้เนาะ
ขึ้นเจ้ารอด
ขึ้นจะรอดงามๆพอดีคันเด็ดแล้วทั้งแตกอันนี้น่ะทั้งเด็ดทั้งแตกงามนี่น่ะ
คือ อืม
แขนเสื้อทับอยู่หั่น ทั้งเด็ดทั้งแตกผักอันนี้ทั้งงามคันบ่เด็ดนี่สิบ่งามเลยค่ะสองอันทั้งน้ำเจ้า ทั้งเด็ดทั้งงามนี่เด้ตั้งโคโม่จับอยู่นี่แม่นี่นี่นี่
ไหน โอ้นี่ว่ะโอ้ย
อืม ใส่เบิ่งดู
มันรีบ นี่โอ้หลายเติบอยู่นี่
โอ้ งามงามงามพี่อะ
พูนๆๆข้าง
พี่ ตั้งดีๆต้องพักตั้งพักน่ะ จ้ะนี่เป็นแบบนี้ ผักตั๊กแตน ไป งามงามงามค่ะ
อืม
กำลังงามกำลังพอกินแล้วเนาะ
โอ้อยู่นี่มีสองยอดหนึ่งวะนี่
เด็ดให้มันแตกจ้ะบ่แตกมันบ่เด็ดมันบ่แตกเด้เด้ข้างหน้าค่ะ
เออ
นี่
อยู่เทิงหั่น
พูดทั้งหน้ายาวไปพูดแม่นหมดล่ะ
เอออยู่เทิงหั่นหลายยอดอยู่เนี่ยนี่
โอ้ยหลายแน่เด้ขึ้นทั้งหน้าพุ่นงามทั้งงามว่ะ อันนี้นี่นี่ อย่าเหยียบเด้หันอยู่ตีนหั่นแม่นหมดเลยหั่น
เก็บ
อีกอีก นั่นไหมเออได้บ่ ข้างกันหันอีกหั่นเออได้บ่คันอะไรบ่งามก็บ่เอา โอ้งามงาม ขึ้นใหม่ๆก่อนคนอื่นเลย ได้กินก่อนใครเลย
ลงมาสิโอ้โอ้โอ้
เอออยู่ริมระวังตกใส่รถ กิ้งกุกกุกกุกใส่รถนะ โอ้ทั้งหน้าพุ่นแม่นมืดอีกพุ่น ยอดเดียววะเฒ่า
ก็มียอดเดียว
พี่ขึ้นมาพี่ก็ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาแล้วมา
สิลืมไหม
เออบ่ลืม
มาขึ้นมาก่อนนี่ขึ้นมาทางหน้าเจ้านี่ มันสิลืม มันหลายมันเป็นปลาไปเลยพี่นี่นี่ นี่ ปลามันเลยแล้วมันจะลืมหม่องจ้ะหลายคักนี่งามเป็นงามว่าบางนี่อวบขนาดเถาะ
ยอดเดียว
เออ นี่ นี่สอง โอ้หลายอยู่เด้บ่แม่นสองเด้อนะเอาให้หมด เออ เออ นี่ นี่ ใส่ เออ คักคักคัก เอาเบิ่งดูในถุง ป๊าด เก็บบึดเดียว เบิ่งแน่ เก็บบึดเดียว อันสิเคิ่งถุงละไว้ อันหลายแท้หลายว่า นี่ได้ยอดหนึ่งเฒ่า เอาได้บ่นี่ นี่
โอ้ นี่หวะ เออ ได้
ไป พุ้น ลงลุ่มพุ้น เห็นบ่ พุ้น เงาแดงๆ หั่น
เอาได้
เอาแล้ววะ สีแดงน่ะ
เออ ลงไปเอา
เออ ใส่ละ นี่ นี่ ข้างหน้าเจ้านี่ นี่ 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 ข้างหน้านี่ละลุ่มหั่น ข้างหน้า เออ
ช่วงนี้กำลังแตกออกงามเลย
พุ้น หั่น อย่าหัวสักนะ
ถ้าเห็นเป็นเงาอยู่ กอเป็นเงาได้
เดี๋ยวอัน ยังว่าเงาใหญ่ อู้ เฒ่าริมถนนพุ้นมันมาไอ้บอก ว่าไปเอาดอกมันสิตก
เอาอยู่ลุ่มอยู่ลุ่ม
มันถืกรถเขา มันสิตกใส่รถเขา พุ้น เราลงไปพุ้น สูงจ้ะ เป็นคลอง มา ตกใส่รถเขาแอบเด้อ <laughs> รูปเป็นบ่อ พี่เฒ่า พี่ พี่ งามๆ เลย มุกคักมึงนี่
นี่ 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 นี่
เอา เฮ้ย คือหลายแท้ขนาดเนาะ
โอ้ ยอดงามๆ เลยนี่ โอ้ย แตกออกยอดเดียว
บ่แม่น มันอยู่หลุบนะ
เออ มันอยู่หลุบยอดหนึ่ง
มา
ใช่
พี่ พี่ เชิงพี่ นี่ นี่ พี่ สามยอด สี่ยอด มุกขนาด
โอ้ แก่
เฮ็ดให้เพิ่นแผ่ ได้อีกอันหนึ่งข้างบน เออ
นี่วะ
อ่ะ อันมาเบิ่งดู ใส่ อ่ะ เบิ่งถุง เบิ่งถุง นี่แหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักตั๊กแตนจ้ะ ได้เยอะมากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงด้วยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ นี่แหละจ้ะ ผักตั๊กแตน มีหนวดคือตั๊กแตนจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้ลองแล้วจะติดใจ บ่รู้ว่าเมืองไทยเฮามีบ่เนาะ กินแล้วมันเป็นมันๆ คือรสชาติผักกระถินบ้านเฮาล่ะจ้ะ แซ่บคือกัน แก่มาก็จะออกดอกออกหยังจ้ะ ตอนนี้กำลังอ่อนๆ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ